ไม่ต้องมานั่งกันอีก
ฉันต้องการจะซื้อสามีคุณ
ฮะ
ฉันให้สองหมื่นเลย เพื่อแลกกับสามีคุณหนึ่งคืน ฉันให้ไม่อั้นเลยนะสุดหล่อ
พี่เจ พี่เจ พี่เจ
ว่าไงมิว คืองี้นะมิว ตอนเนี้ย เราเป็นหนี้กันอยู่เยอะมากเลยนะ แล้วคือแบบ ถ้าสมมติว่าเราได้เงินก้อนเนี้ยไปทบกับหนี้ เราสบายเลยนะ
พี่จะบ้าเหรอพี่จะขายตัวหรือไง
ฉันให้อีกสองหมื่น คิดดีๆนะ
มิว เงินสี่หมื่นเลยนะ
ไม่ ฉันไม่ให้
คืองี้นะมิว เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย เรายังไม่รู้จะไปหามาจากไหนเลยจริงไหม แล้วมิวคิดดูนะ ตอนนี้เจ้าหนี้กำลังตามทวงเราใหญ่เลยอะบ้านเรายังไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเลย
ฉันให้อีกสามหมื่นเลย คิดดีๆนะ ถ้าคุณตกลงอ่ะ เงินทั้งหมดเนี่ย เป็นของคุณทันที
อ่า ครับ ถ้างั้น เดี๋ยวผมไปขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปคุยกับแฟนแป๊บนึงนะครับ มานี่ทีสิมานี่
พี่จะบ้าเหรอ พี่อยากนอนกับมันจริงๆใช่ปะแค่เมื่อกี้มันส่งสายตาอ่อยพี่ฉันก็ไม่โอเคแล้ว หรือพี่ชอบมัน
มิวจะบ้าเหรอ พี่ไม่ได้ชอบเขาซะหน่อยแต่พี่ขอร้องอ่ะ มิวตั้งสติหน่อยสิ มิวคิดดีๆนะ พี่ไปนอนกับเขาแค่คืนเดียว คืนเดียวเองนะเราก็ได้เงินตั้งหลายหมื่นแล้ว เรามีแต่ได้กับได้อ่ะมิว นี่ถ้าสมมุติว่าเราไปกู้หนี้นอกระบบอ่ะไหนกว่าจะได้อีกอ่ะ แล้วไหนจะค่าเทอมลูกอีกอะมิว
มันไม่เกี่ยวเลยพี่ พี่อยากนอนกับมันใช่ไหม แล้วถ้ามีผู้ชายมาซื้อฉันแบบนี้บ้างพี่โอเคเหรอ
มิว มิวอย่างงี่เง่าสิ มันไม่เกี่ยวกันซะหน่อยมิวอย่าเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเงินต่างหากละมิวถ้าเรามีเงินเราจะทำอะไรก็ได้เราไปใช้หนี้
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะหน้าเงินแบบเนี้ย พี่เคยคิดถึงความรู้สึกฉันบ้างปะ
แหมมิว ทำไมพี่จะไม่คิดน่ะที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยพี่ทำเพื่อมิวกับลูกทั้งนั้นเลยนะ
พี่แน่ใจเหรอว่าพี่ทำเพื่อฉันกับลูกอะไม่ใช่เพื่อเงิน
แน่ใจสิ พี่รักมิวกับลูกจะตาย
งั้นพี่ก็มองตาฉัน แล้วบอกรักฉันกับลูกอีกทีสิ
นี่พวกคุณยังอยากได้เงินอยู่ไหมเนี่ย ถ้ายังอยากได้อะ ไปกับฉันตอนนี้ ฉันให้เลย ห้าหมื่น
พี่เจ
ฮะ ครับ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ มิว พี่ก็รักมิวนะ แต่มิวก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าความรักมันกินไม่ได้อะ ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงิน เราก็จะลำบากนะมิว มิว ตอนเนี้ย พี่เสียสละเพื่อมิวกับลูกเลยนะ
เอางี้ใช่ปะ ได้
มิว มิวไม่ต้องห่วงนะ พี่จะยอมเสียสละเพื่อมิวกับลูกเอง
รีบหน่อยนะ โอกาสดีๆแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ นี่ฉันให้เงินเป็นแสนเลยนะ เปย์หนักขนาดเนี้ย ไปกับฉันได้ยัง
ไปสิครับไปไป
ว่าแต่ คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณจะไม่มีปัญหากับแฟนอะ
อ๋อไม่มีแน่นอนครับ เอ่อคือว่าผมเคลียร์กับเขาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เราจะไปกันได้หรือยังฮะ
คุณทั้งมีลูก มีเมียแล้ว แต่ก็ยังกล้าทำแบบนี้กับครอบครัวตัวเองอีก คุณนี่มัน เป็นผู้ชายที่น่าเกลียดจริงๆอะ อยากได้เงิน จนถึงขั้นขายตัวเองเนี่ย คุณคิดว่าผู้ชายน่าเกลียดแบบคุณเนี่ย ฉันจะยอมนอนด้วยเหรอ ดูเอาเองแล้วกันนะคะ สันดานผู้ชายของคุณอะ จริงๆมันเป็นยังไง
นี่ นี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย คุณเป็นคนเสนอเงินให้ผมเองนะ
นี่คุณดูไม่ออกจริงเหรอ ฉันแค่ลองใจคุณ ให้ภรรยาคุณดูแค่นั้นเอง
แล้วคุณทำไปทำไม
ฉันก็แค่อยากลองใจสามีคุณนะคะ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ ถ้าคุณอยากได้เงินตรงนี้ คุณก็ทิ้งเขาสิ แล้วคุณจะได้เงินทั้งหมดนี้เลย
แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไง ว่าคุณจะไม่หลอกฉันเหมือนหลอกสามีฉันอะ
ก็แล้วแต่คุณค่ะ หลังจากนี้ ก็ขอให้คุณเลือกทางเดินของคุณเองแล้วกัน ส่วนเงินเนี่ย ฉันให้
ที่รัก ผมว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่ผู้หญิงคนนั้นบอกก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เงินมาแล้วอ่ะจริงไหม ใช่ไหม เรามีเงินแล้วนี่ ไม่ว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำเนี่ย เขาก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้วถูกไหมครับ
พี่เจ ฉันก็ทำเพื่อครอบครัวของเรานะ แล้วฉันก็รับเงินเขามาแล้วด้วย ถ้าฉันไม่ทำตามที่เขาพูด มันก็ยังไงอยู่ เพราะฉะนั้น เราเลิกกันเถอะ